ทุกคนศาลเสด็จเตี่ย คนจุดประทัดไม่หยุดไม่หย่อนแล้วก็ตรงนี้คือซีไลน์ทรายรีที่เรากำลังนั่งทานแกงเหลืองอร่อยมาก แล้วก็ลือชื่อดังลั่นสปีดโบ๊ทอันนี้หรือเปล่าที่เราติดต่อกันไว้ ว่าเย็นนี้จะไปเกาะรังนกตรงนั้นทุกคน ถ้าเกิดเราไปตรงสุดเนี่ยฮะจะเห็นน้องใหม่โรงแรมน้องใหม่ก็จะอยู่เห็นชัดขึ้นทุกคน นะฮะนี่ฮะคนเขาเล่นกันโรแมนติกไหมล่ะทุกคน นี่ฮะขึ้นไปสักการะจุดประทัดแล้วก็ตรงนี้เป็นตลาดขายขนมจากของกงของกินสวนหมอพรแล้วก็ที่สำคัญซีไลน์อุ้ยฝนจะตกไหมทุกคนมันหยุดไปแล้วอะทุกคนจ๋า นะฮะ อันนี้จะเห็นบรรยากาศด้านที่กินด้านในนะฮะด้านนอกแล้วก็ด้านในเป็นห้องแบบกระจกก็มีฮะก็คือเนี่ยฮะร้านเดียวกันหมดเลยทุกคน ซีไลน์ทรายรีฮะ รถก็จะแบบเนี่ยฮะเข้าออกตลอดเลียบถนนไปจนสุดนู้นเลยนะทุกคน800 เมตรเองทุกคน นี่ฮะสปีดโบ๊ทเขาก็ขับไปเรื่อยอะฮะ ใครจะไปเกาะรังนก ก็ไปดูวงดูวิวตรงนู้นได้แล้วก็ไปแล้วกลับนะทุกคนห้ามค้างคืน นะฮะ เรือหลวงพระร่วงจำลองทุกคนซึ่งเป็นเรือลำแรกของไทยนะฮะที่เราไปซื้อมา กรมหลวงชุมพรเนี่ยไปซื้อมาด้วยตนเองเลยแล้วก็แล่นเรือมาจากอังกฤษมาถึงไทยเลยนะฮะทุกคน เนี่ยเลยมีจำลองขึ้นมามีที่มาที่ไปเพราะที่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่าบางคนชอบมองในแง่ว่ากรมหลวงชุมพรศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช่วยนั่นช่วยนี่ทุกอย่างสมพรแต่อาจจะลืมไปว่าท่านทรงมีคุณาปการให้กับประเทศเราอะไรบ้างท่านตอนปีรศ112คศรศ112ฝรั่งเศสมันบุกรุกน่านน้ำไทยท่านก็โอ้โห ต้องพูดย้ำเลยท่านคงเจ็บอ่ะ ก็เลยใฝ่ฝันว่าไปเรียนทหารเรือมานะฮะก็เลยรัชกาลที่5ก็เลยส่งท่านไปพร้อมรัชกาลที่6ตอนนั้นรัชกาลที่6เนี่ยยังเป็นมกุฎราชกุมารไปพร้อมกับเนี่ยฮะ กรมหลวงชุมพรไปคู่กันเลยฮะไปเรียนทางด้านเน้นทางด้านทหารเรือกรมหลวงชุมพรศึกษาทางด้านทหารเรือเป็นอย่างยิ่งเลยเป็นเฉพาะเลยทุกคน แล้วก็กลับมาก็พัฒนาการเรียนการสอนหลักสูตรนะฮะ การจะไปเรียนตอนนั้นอังกฤษมันก็ไม่ยอมให้เราเรียนนะ เราต้องไปเรียนของเอกชนด้วยซ้ำเพราะเขาหวงความรู้ไงฮะฝรั่งตอนนั้นก็เป็นความลับเนาะที่จะมาพัฒนาประเทศเราหรือว่าเป็น ยุทธศาสตร์กองทัพเรืออย่างเงี้ยเขาก็ปิดกันนะฮะ สมัยก่อนมันล่าอาณานิคมกันด้วยใช่ไหมช่วงนั้นนะเราก็เสียดินแดนไปท่านก็โอ้โหอย่างที่บอกฝังใจอ่ะ เจ็บมากขนาดท่านสักเลขรศ112ไว้ที่หน้าอกเลยนะฮะกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านแค้นมากฝังใจมากทุกคนดูดิขึ้นสวยๆตรงนี้มันมีปั้นจั่นเขาจะกำลังจะสร้างอะไรของเขาไปก็เลยแบบบางทีมีเสียงดงเสียงดังก็ นึกออกไหมทุกคน แล้วก็ หาดทรายตรงนู้นจะสะอาดกว่าด้วยนะฮะตรงนี้ก็อาจจะแบบว่ากำลังมีร่องรอยก่อสร้าง นะฮะเป็นแบบบันไดทุกคนตรงนู้นก็ทำเพิ่ม นะฮะกรมหลวงชุมพรมีความสามารถทางด้านสมุนไพรไทยด้วยด้านในก็จะมีสวนสมุนไพรหมอพรก็คือกรมหลวงชุมพรนะฮะและท่านเองเชื่อเรื่องคาถาอาคมท่านไปเรียนวิทยายุทธในเรื่องของคาถาอาคมกับหลวงปู่สุขนะฮะที่จังหวัดชัยนาทเป็นวัดวัดหนึ่งที่ดังมากทุกวันนี้ถ้าเกิดเข้าไปตรงนี้ก็จะเห็นมีหลวงปู่สุขมีคล้ายๆเป็นมณฑปหลวงปู่สุขซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ท่านสนิทมากเคารพมากแต่ท่านก็มีหลายองค์นะฮะพระเกจิอาจารย์ที่ เสด็จเตี่ยเคารพอ่ะนะฮะ เจ้าแม่ทับทิมท่านก็เคารพนะจะเห็นว่าในชุมพรนะฮะก็จะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมทุกคน อ่ะซีไลไซรีกันต่อทุกคนมากินกันต่อเห็นไหมเราก็สอดแทรกความรู้สิไม่ใช่เอาแต่กินเอาแต่นอนเอาแต่พักผ่อนอยู่ในโรงแรมถูกไหมฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศแบบว่ามีที่จอดรถเรียบร้อยมีเปลให้นั่งด้วยทุกคนจ๋าเห็นไหมฮะเราก็จะนั่งอย่างนี้เลยฮะ ทุกคนนั่งแกว่งฮะทุกคนแล้วก็จะเห็นข้างหลังเห็นไหมฮะ ข้างหลังเราก็จะแบบ บรรยากาศที่กำลังโยกอยู่นะทุกคนจะไม่เห็นเราตอนที่เรากำลังเล่นนะฮะเพราะเราถ่ายไปนี่ฮะทุกคน เห็นไหมมีรถวิ่งผ่านตลอดเลยตรงนี้ ใกล้มากซีไลไซรีทุกคนใกล้กับศาลเสด็จเตี่ยนะฮะซึ่งเป็นที่ที่ท่านสิ้นพระชนม์ในวันที่19 2466 ทุกคนซึ่งวันที่19วันนี้วันที่1วันแรงงาน นะฮะอีก18วันก็จะครบ100ปีถ้าพระองค์มีชีวิตอยู่ก็ท่านจะอายุ100ปีวันที่19 2566เนี่ยฮะเดินจากซีไลไซรีห้องนั่งเล่นตรงนี้ฮะเป็นกาแฟเป็น drink coffee bar เลยนะฮะเป็นคาเฟ่ ทุกคน ตรงไปนี้ก็เป็นน้องใหม่โรงแรมน้องใหม่ฮะ เราพยายามพูดย้ำสิ่งดีๆให้ทุกคนจำได้ว่ามาหาดทรายรีมาชุมพรต้องมาไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟ แล อะไรนะ แลหาดทรายรีทุกคนเนี่ยฮะเรามาแลหาดทรายรีกันเห็นไหมฮะ เสียงดังตลอดเลยฮะเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านท่านจริงๆ เชื่อในเรื่องคาถาอาคมด้วยนะท่านเหมือนกับเล่นของด้วยเลี้ยงผีหุ่นยนต์หุ่นพยนต์นะฮะสมัยก่อนเนี่ยท่านก็มีเลี้ยงหุ่นพยนต์เหมือนกันนะฮะกรมหลวงชุมพรแล้วก็มีการสักที่หน้าแข้ง <coughs> เป็นรูปหนุมาน <coughs> ทุกคนขอโทษ มีเล่น windsurf ด้วยทุกคน นี่มี windsurf ด้วย ท่านก็มีความรู้ในเรื่องของคาถาอาคมเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ฮะ เลิศไหมอยู่ข้างหน้า ทรายรีซีไลน์เลยค่ะต้นสนใหญ่ตรงนี้ สวยนะแดดกำลังดีเลยทุกคน ฝากไว้ EP นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อ EP หน้ากันนะครับ เดี๋ยวยาวไปมันจะดูแบบยืดเยื้อถูกไหมฮะทุกคนเนี่ยฝนกำลังจะลั่นๆอยู่เหมือนกันนะหยุดหยุดหย่อนหย่อนนะฮะทุกคนโอ้ยผู้ชายเขากำลังมีความรักต่อกัน และนี่ก็กำลังโดดเดี่ยวเล่นเซิร์ฟอยู่คนเดียวนะฮะทุกคนนะฮะโอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามใครติดตามช่องของเราขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ฝากแชร์ฝากกดหัวใจได้เลยนะครับ เม้นเข้ามาทักทายได้ครับ